คุ้มแล้วที่เขาให้มาพอแล้วอย่าร้องเกิน วันหน้าใช่ไหมคะจะมีอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อ่ะ อุ้ย อุ้ยอย่าเพิ่งนะ เฮ้ยมีคนมาหาเราเยอะขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ขอบคุณค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอ้ตายแล้วดีใจจัง ย่อเหรอคะเดี๋ยวขอจังหวะปลาย่อได้ไหมคะ เอาได้แหละไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้ถ่ายวันนี้ ขอบคุณค่ะยินดี มันไม่เกี่ยวเลยบังไหมเนี่ย
เนสลงอีกนิดนึงครับ
นิดนึงเหรอคะ
โอเคครับ พร้อมนะครับ หนึ่งสองเนสนับให้หน่อยครับ
อ่ะอย่าลืมนับนะคะทุกคนทำมือแบบเหมือนคนเยอะค่ะ ท่านี้เหมือนคนเยอะ แย่สองมือนะคะ ขอดูมือทุกคนนะคะสองมือนะคะโอเคค่ะข้างบนด้วยนะคะ โอเคข้างบนไม่ลงมาข้างล่างเหรอคะ โอเคไม่เป็นไร โอเคนะคะอ่ะหนึ่งสองสาม
ขอเปิดไฟอีกลูกหนึ่ง
ขอเปิด เฮ้ยรบกวนนิดนึง ขอเปิดไฟได้ไหมคะ รบกวนจังเลยค่ะ รบกวนจังเลยแต่ว่าถ้าได้ก็ดีมากเลยอ่ะ เปล่งแสงออร่าในไอจีพ่อน้องของพี่ใจแทบตายคนตามเป็นหมื่นเป็นแสนมาจีบมาแว้นมีพี่คนเดียวรักจริง โอ้แม่ดอกพลับพลึง พอแล้ว
น้องหมีน้องหมีน้องหมีฝากปิดไฟ สีหน่อยนะ
โอ้แม่ดอกจำปา นอนแค่คำเจ้าพลอย บอกปากนิดยังนวลจึงหน่อยโอ้ยเป็นมา
เราเก็บได้เลย
เนสนับนะครับ
อันนี้นับนะคะทุกคนอาชูนะคะหนึ่งสองสาม
ขออีกทีครับ
หนึ่งสองสาม
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ แหม ได้ค่ะคนเยอะขอตั้ง
ยืนเลยค่ะยืนเลยค่ะยืนเลยค่ะถ่ายรูปยืนเลยค่ะ
ขอสองมือนะคะ เปล่งแสงออร่าในไอจีโอ้น้องทำพี่ใจแทบวายคนตาเป็นหมื่นเป็นแสนมาจีบมาแว้นมีพี่คนเดียวรักจริง โอ้แม่ดอกพลับพลึง ค่ะ อุ้ย อุ้ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อย่าแกล้งอย่าแกล้งคุณอย่าแกล้งคุณ จริงๆอาจจะเป็นแบงค์ดีๆข้างล่างก็ได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเงินเราก็เหมือนเงินคุณ ขอบคุณค่ะ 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 เย้ขอบคุณนะคะทุกคน ใช่ แตงโม แตงโม แตงโมแตงแตงโม แตงโมลูกโตมันหวานได้รับประทานอกใจ
คุณอย่าทำมันง่ายขนาดนั้นดิ
คุณมันจะง่ายถ้าคุณทำตาไปด้วย แตงโม ดูนะนี่นะอย่างนี้นะอย่างนี้นะ แตงโม
โอ้โหไม่ใช่เรื่องง่ายนะเนี่ย แตงโม
แตงโม เออ
แตงโม
ดีมากดีมากเพราะคุณบอกว่าคุณชอบเราใช่เปล่า จากเพลงนี้ไง อ๋อจากคอนเสิร์ตแล้วก็มาดูแตงโมใช่ไหม แตงโม โอเคค่ะวันนี้ก็ขอบคุณเชยอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวขอเสียงปรบมือให้เชยอีกครั้งหนึ่งหน่อยค่ะ แล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ๆวงดนตรีค่ะ โอ้พี่ไปเร็วมาก แล้วก็ขอบคุณนะคะพี่วิทย์แล้วก็พี่เดเน่แล้วก็พี่เอสค่ะทีมแดนเซอร์ค่ะ ขอบคุณพี่หมีค่ะพี่หมี sound engineer ค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ เย้ จากคุณพ่อป้อมนะคะขอเสียงปรบมือให้พ่อป้อมด้วยค่ะ ขอบคุณวันนี้หน้าผมจะสวยน่าจะกลับไปแล้วนะคะพี่แอปเปิลแล้วก็พี่ปุ่นค่ะ โอเคขอบคุณพ่อกับแม่ด้วยนะคะอยู่ข้างหลังค่ะ แล้วก็ ครอบครัววันนี้ครอบครัวมาครอบครัวใหญ่เลยนะคะแต่ว่าคนด้านขวานั้น อ๋อ อยากเป็นครอบครัวกับเขา มาให้ครบทุกงานก่อนเนาะ ค่อยนะเนาะแซวเล่นแซวเล่นค่ะนะคะโอเคเดี๋ยวค่ะพ่อ อ๋อกลับบ้านดีๆแต่ว่าถ้าจะดีกว่านี้ก็แวะที่รังโจรกันก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่รังโจรนะคะเดี๋ยวไปเจอกันที่รังโจรค่ะขอบคุณทุกคนค่ะ โอเคเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดไปรังโจรก่อนนะคะ ฮะ โอ้ยเดี๋ยวยุงก็กัดพุงตายเลยอ่ะ
เดี๋ยวตบให้
ฮะ
เดี๋ยวตบอยู่ไหม
หื่น สายหื่น โอเค บ๊ายบายนะคะทุกคนเจอกันนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ